อ้าย ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว กลับบ้านดีกว่า มานั่งเล่นอยู่ในวัด เอ้ย กลับบ้าน กลับบ้าน มึงเห่าอีไร โอ้ นั่นก็พระอยู่แท้ๆ มึงยังจะเห่า อาศัยพระ อาศัยวัด มึงเห่าพระ มึงก็จะลำบากแล้วมึงนี่ ฮะ มึงมันแดงสะไดเลยเนาะ อาจจะแกเอ้ย เห่าแม้กระทั่งพระ เอ้ย ฝนมาแล้ว ครึ้มเลย ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว ฝนมา
ว่าเราอยู่ใต้ฟ้า
โอ้โห มันตกใส่ละลายเลยนะเนี่ย อยู่ในวัดหมาก็เห่า อยู่ข้างนอกวัดมันก็เห่า บ้า แม่ พวกมึงนี่ทำตัวเป็นหมาจริงๆ เลย เห่าเสียงเหมือนหมาเลย <laughs> อ้าย ช่วงตอนค่ำฝนก็ลง ขายอะไรเนาะนี่ ร้านค้าราคา บริการอะไรก็ดู ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งเครื่องดื่ม เออ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย สตังค์ โอ้ สตังค์ อ๋อ ยังอยู่ คิดว่าตังค์หล่นหายซะแล้ว ตังค์ จะไปซื้อน้ำมัน เอาไปใส่มอเตอร์ไซค์ น้ำมันหมด ตรงนี้เป็นศูนย์ทำงานของ อบต. ของไอ้พวกชาวบ้านในหมู่บ้าน เป็นศูนย์ เขามีจักรมาไว้ตัดเย็บ เรียกว่าอาชีพของชุมชน รับตัดผ้าเย็บผ้า อันนี้ก็ร้านค้าอีกแห่งหนึ่งในหมู่บ้านนี้ หมู่บ้านนี้มีที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์สามที่ ไว้บริการสำหรับพวกที่จบการช่างซ่อมเครื่องยนต์มาซ่อมมอเตอร์ไซค์ ส่วนซ่อมพวกเครื่องเสียงก็ร้านงบ แต่งบเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยซ่อมแล้ว เขารับจัดออกงานเสียง อันนี้ก็ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ไว้บริการ เป็นเด็กวัยรุ่นที่เรียน ด้านการช่างมาก็มารับเปิดอู่ซ่อม เป็นอาชีพของหมู่บ้าน มีท่อระบายน้ำ ฝนมาแล้วจะวิ่งไปไหน ฝนตกชะกระบาลระวังละลายนะ เอาดินเหนียวปั้นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> รถขับก็ต้องเปิดไฟเพราะมันเริ่มครึ้มเริ่มสลัวแล้ว โอ้รถรับซื้อหน่อไม้ ช่วงนี้หน้าฝนก็จะมีหน่อไม้หาชาวบ้านหาขาย ก็มีรถรับซื้อ เดี๋ยวแวะซื้อน้ำมัน ตู้ที่เขามีหยอด ตัง สำหรับตรงนี้ จึ๊บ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  เดี๋ยวแวะซื้อน้ำมันก่อน ซื้อน้ำมันซื้อน้ำมัน
โอ้ป้าได้แป๊บๆนะ ของโทรศัพท์อยู่ไหนวะ เราจะไปไหน มี ประโยชน์เลยเนี่ย จะไปนะอยากกดแล้วนะ จะไปไหน
หมดหนูจอดที่นั่น เปิดวนกลับ ที่ขับอย่างเดียว ร้านก็ไม่ร้าน เขาไม่ให้ขับเรา
ในบ้านโทรศัพท์แม่ไปไหน ไม่เอาลูกกุญแจบ้านไป
<laughs>
ลูกกุญแจบ้านไป
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าโตหง นะดูดิมืดครึ้มเลย หมาหนาทึบแต่มันจะมาถึงหรือเปล่า ฝนตกมาจากปากช่องทางโน้น นี่ส่วนทางด้านนี้ ฟ้ายังสว่างโล่อยู่เลย อันนี้ก็ร้านค้าเป็นพวกขายหมู เครื่องดื่ม ส่วนตรงนี้ก็เป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่เป็นถนนใหญ่ที่หนึ่ง เขาปิดแล้วตอนนี้ อันนี้ร้านค้าเก่าเลิกไปนานแล้ว เข้าไปในซอยนี้ก็จะไปหมู่บ้านหนองโกหนองโกน้อย มีทางแยกออกไป ในดงได้ทางโน้น อันนี้เป็นร้านซ่อมรถใหญ่ ของช่างเนน ทำเครื่องจักรทำ ตู้อะไรได้หมดเลยตู้คอนเทนเนอร์ได้ ซ่อมพวกรถบรรทุกรถ แบ็คโฮ ตรงนี้ก็เป็นร้านซ่อมของช่างกบ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ เฮ้ยไป ได้กลิ่นฝนฟอดแฟดฟอดแฟด มาถึงหรือเปล่ามาก็มาตกให้แรงๆจะได้มีน้ำเข้าสระ ทุ่งนาน้ำก็เริ่มแห้งแล้ว ฝนเว้นไปหลายวันแล้วนี่ น้ำเริ่มยุบ กิโลที่11จากปากทางเข้ามาถึงนี่ อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมัน เป็นปั๊มหัวจ่ายอีกที่หนึ่ง มีเบนซินแล้วก็ดีเซล ใส่น้ำมันกัน ตรงนี้ก็ เปิดร้านเครื่องดื่ม เห็นมีก๋วยเตี๋ยวขายด้วยมั้ง ตรงนี้ก็พ้นเขตหมู่บ้านแล้ว บ้านวังทอง ไปโน้นก็ถ้าวิ่งตรงไปก็เป็น ตัวอ่างเก็บน้ำที่พักผ่อน อ่างเก็บน้ำ หมู่บ้านตรงโน้น ไปอีก2 กิโล เดี๋ยว หาน้ำมันไปเติมรถก่อน เราก็จะฉิวเหมือนกัน แต่มันวิ่งแบบคนแก่ ไม่ชวีชวาดเหมือนวัยรุ่น ดูชัดๆกุดตะเพชรเลี้ยวซ้าย ป่าซับลังกาก็เลี้ยวซ้าย แต่ถ้าจะไปอ่างก็วิ่งตรงไปเลย ข้างหน้านี่ ไม่ต้องเลี้ยวซ้าย เตรียมเข้าเลนขวา เพื่อจะวิ่งตรง ทางแยกซ้ายไปนั่นไปเข้า เขาดงกุฎเพชร ป่าไม้ซับลังกาข้างใน เขตอุทยานแห่งชาติป่าซับลังกา โอ้ฝนลงแล้วทางโน้น ทางโน้นฝนลงเป็นสายแล้ว ฝนเริ่มลงแล้วทางโน้น เข้าทางตรง ถนนที่ต้องไป ถนนสายเนี้ย เหมาะสำหรับการ ปั่นจักรยานเล่นกันช่วง กลุ่ม เมื่อก่อนนี้ก็จะช่วงใหม่ๆที่เขาฮิตจักรยานก็ จะปั่นกันเป็นกลุ่ม เที่ยว